และที่สำคัญตอนนี้ร้านก็มีกิจกรรมแจกแหลกด้วยนะครับผมเนื่องด้วยเพจมีคนถูกใจรวม 3,000 คน ซึ่งของรางวัลก็มีดังนี้
ผลมังกร King Legacy 1รางวัลมูลค่า 3,250 Robux และผลมังกร Blox Fruits 1รางวัลมูลค่า 2,600 Robux เพชร map All Star Tower Defense 825 เพชร 3 รางวัลมูลค่า 2,520 Robux และเพชร map Anime Dimension 1,600 เพชร 2 รางวัลมูลค่า 1,598 Robux รวมทั้งสิ้นเกือบ 10,000 Robux
เรียบร้อยครับผมเขาได้ทำการกดเพชรให้เรามาเป็นที่เรียบร้อย375เพชรนะครับทีนี้เราก็ได้เพชรมาว่ะ แค่นี้เองเหรอง่ายแค่นี้เองเหรอแล้วราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอไม่ซื้อไม่ได้แล้วไหมหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมทางร้านแล้วแหละแจกฟรีแถมที่สำคัญยังมีบริการสุดคุ้มมากๆมากๆมากๆมากมายเอาล่ะครับผมใช่แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูร้านที่ดีที่สุดในเวลานี้ตอบแชทไวบริการดีไม่โกงไม่เกรียน10,000 ล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญร้านนี้มี rate 10มาบ่อยมากๆคุณผู้ชมอาจจะว่าผมขายก็จริงแต่ผมเลือกขายแต่ร้านที่แบบบริการดีจริงร้านดีจริงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง ZenitsuStore นั่นเองร้านที่ผมกล่าวมาใช่แล้วครับคุณจะพลาดร้านดีแบบนี้ไปได้ยังไงซึ่งถ้าเกิดใครกำลังมองหาอยู่นะครับก็จะมีบริการกดผลกดเพชรกด game pass Blox Fruits ก็ขอแนะนำ ZenitsuStore เลยซึ่งร้านเขาตอบแชทไวบริการรวดเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนผมจะขอบอกก่อนนะครับว่าใครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมแจกที่ผมพูดไปในต้นคลิปนะก็จะบอกกติกาดังนี้นะครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ 1 กดถูกใจเพจพร้อมหลักฐานนะครับก็คือนี่ถูกใจแล้วก็2นะครับแชร์ลงกลุ่ม5กลุ่มหรือโพสต์สาธารณะพร้อมแฮชแท็กเซนิสึแจกของนะครับผมพิมพ์แฮชแท็กไปด้วยนะตอนแชร์โพสต์นะครับและก็3นะครับเม้นเลข1ถึงเลข 1,000นะครับถ้าใครกวนขอสละสิทธิ์นะครับเม้นเลขอะไรก็ได้เลข1ถึงเลข1 1,000ในนี้นะครับอาจจะ999 998อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับการเม้นร่วมกิจกรรมครับขอให้ลงรูปหลักฐานตรงการตอบกลับก็ลงตรงนี้นะครับลงตัวอย่างตรงตอบกลับนี้เลยนะครับตอบกลับใต้โพสต์ก็คือ
แคปมาว่าเรากดถูกใจแล้วเราได้ทำการแชร์ลงแล้วนะครับผมแล้วก็กดตอบกลับปุ๊บแล้วเราก็ทำการกดอัปโหลดนะครับที่เราแคปหลักฐานมาว่าเราแชร์แล้วอย่าลืมนะอย่าลืมแชร์แล้วก็แฮชแท็กเซนิสึแจกของด้วยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอย่าลืมปรับเป็นสาธารณะด้วยนะครับกดแชร์นะครับอย่าลืมทุกคนต้องอ่านให้เข้าใจนะทุกคนจะได้ของฟรีนะแฮชแท็กอย่างนี้แล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็แคปหลักฐานการแชร์การกดไลค์มานะครับแล้วก็กดตรงนี้นะ
ตอบกลับในเม้นนี้นะครับเท่านั้นนะครับทุกคนผมย้ำหลายรอบมากเพราะว่าทุกคนอาจจะทำผิดกติกากรณีถ้าเกิดว่ามีของรางวัลที่มีอยู่แล้วนะครับเพจอนุญาตให้สามารถเลือกรางวัลได้ทุกอย่างที่มีมูลค่าไม่เกินใน Robux ที่เขากำหนดมานั่นเองทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าใครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมของฟรีดีๆแบบนี้และเราก็มาถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกันเลยกดคำว่าส่งข้อความไปได้เลยพร้อมกดคำว่าเริ่มต้นใช้งานคุณผู้ชมสนใจบริการแบบไหนคุณต้องการจะกดผลคุณก็พิมพ์ไปเลยว่าสนใจกดผลสนใจกดเพชรกดผลกดเพชรก็พิมพ์ไปเลยอย่างเช่นผมจะกดเพชรครับ อ่ะผมก็พิมพ์ไปนะครับผมแล้วก็รอทางร้านตอบนั่นเองนะก็ผมจะบอกว่าร้านก็คุ้มมากๆเลยนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมมาใช้บริการนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป rate ต่างๆให้คุณผู้ชมดูนะครับผมซึ่ง rate 10มาบ่อยนะย้ำว่า rate 10มาบ่อยนะครับทุกคนตอนนี้ทางร้านก็กำลังจะตอบแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอสักครู่ทางร้านกำลังพิมพ์แล้วนะครับผม Is this you this baby I'm so sorry กาไซยาร้องเพลงอะไรวะเนี่ย <laughs> ติดตลกซะด้วยช่วยไม่ได้อ่ะทางร้านตอบมาอย่างงี้สนใจบริการ กดเพชร ครับ rate All Star งับ คออ่ะ map ไหนครับลืมไปว่ากดเพชรมันไม่ได้มีแค่ map แบบเดียวนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าสนใจบริการกดเพชร All Star นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ๋อนี่ไงเขาส่ง rate มาแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับก็สมมติพอจะอุ้ย10 บาทอู้ถูกมากอันนี้105 บาทนะครับผมสมมติผมสนใจบริการกดเพชร All Star อัน30 บาทสมมตินะ30 บาทครับขอเลขเขาจะส่งเลข True Wallet นะครับแล้วก็โอนตามนั้นเลยนั่นเองนะครับตอนนี้มีกิจกรรม rate 10สนใจไหมครับสำหรับ42 บาทมันจะได้375เพชรแทน50 บาทโอ้โหแสดงว่าตอนนี้เนี่ยครับ rate ดีอยู่นั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมบอกว่าสนใจครับเบอร์ wallet มาเลย โอเคก็เดี๋ยวสรุปก็จะเป็น42 บาทนะครับ42 บาทโอเคเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์นะครับมาโอนสักครู่ให้เราทำการโอนไปที่ wallet เบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เช็คชื่อให้ถูกต้องด้วยนะว่าใช่ชื่อนี้หรือเปล่านะครับ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมส่งสลิปมาด้วยนะครับกดบันทึกใบเสร็จนะครับแล้วก็ส่งสลิปมาได้เลยนะส่งให้ในแชทนะครับโอเคเดี๋ยวผมรอเนี่ยครับผมก็ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอทางร้านน่าจะส่งลิงก์เซิร์ฟไม่ก็ถ้าเป็นในมือถือก็ให้ add เพื่อนเองซึ่งมือถือก็สามารถเติมได้ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมือถือจะเติมได้หรือเปล่านะครับนี่เขาจะถามว่าเล่นทางมือถือหรือทางคอมนะครับคอมครับเดี๋ยวเขาจะน่าจะส่งลิงก์เซิร์ฟ VIP แล้วก็ให้เราเข้าไปนั่นเองนะบอกเลยว่าวิธีการรวดเร็วทันใจและง่ายมากๆนะครับ ZenitsuStore นะตอบแชทดีตอบแชทไวเวอร์ถูกใจอ่ะรักเลยร้านเนี้ยจริงขายเก่งชิบหายเลยเนาะขายเก่งแบบหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์นะคนดูโอเคนี่ลิงก์เซิร์ฟมาอย่างที่ผมบอกนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าเกมนะครับมันเป็นเซิร์ฟ VIP นั่นเองนะโอเครอเลยนี่ครับเราก็เข้ามาที่ All Star Tower Defense เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอสักครู่รอสักครู่ We shall we shall we shall we is you ตอนนี้ก็สนุกกับการฟังเพลงนะครับผมโอเคตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับทาง All Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมก็ บอกทางเพจก่อนว่าเข้าแล้วนะครับรบกวนเข้าวีมาแล้วก็ขอชื่ ในเกมเนาะ Monkey ZV2 นะครับอ่ะส่งชื่อในเกมให้เขาด้วยนะครับทุกคนรอส่งชื่อในเกมไว้ให้เขาแล้วแล้วก็รอเฮ้ย XP คูณ2แล้วเนี่ย All Star ผมก็ไม่ได้เล่น All Star มานานแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไงว่าแต่มีตัวอะไรมาเนี่ยโอ้ตัวกอนเหรอกอนดีไหมเนี่ยดีปะวะผมว่าผมจะสุ่มเก็บไว้ไหมไหนขอลองหน่อยละกันสุ่มไปเลยสุ่มไปเลยละกัน ได้ปะ ได้ปะ จะได้ปะวะทุกคน ไม่น่าได้แบบผมว่าเกลือว่ะผมว่าเราพบกับความเกลือว่ะเฮ้ยเอาว่ะไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอาว่ะก้อนอุ้ยไม่ได้ว่ะคือผมก็ไม่รู้ว่าก้อนดีหรือเปล่านะโอ้โหแต่ว่าไม่ได้นะไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะก่อนเกินก็ไม่มานะครับโอเคเหมือนเขาจะเข้ามาเร็วนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมเขาได้ทำการกดเพชรให้เรามาเป็นที่เรียบร้อย375เพชรนะครับทีนี้เราก็ได้เพชรมาว่ะว้าว แค่นี้เองเหรอง่ายแค่นี้เองเหรอแล้วราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอไม่ซื้อไม่ได้แล้วไหมหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ร้านนี้ร้านดีผมขอรับประกันเลยครับผมโอ้ร้านดีมากเลยร้านดีมากครับผมขอบ ครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยไปเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าก็ฝาก Zenitsu นะก็ฝาก ZenitsuStore ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยละกันนะคะผมขอตัวลากันไปก่อนลาวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยครับ